สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็พี่ก็จะมาสอนนะครับหาโทเค็นนะครับทางด้านของโทเค็นคู่ซี้นะครับหรือเพื่อนซี้นะครับผมซึ่งโทเค็นตรงนี้จะสามารถแลกชุดถาวรได้นะครับผม บางคนงงนะครับผมว่าเอ้ยพี่มันทำยังไงครับมาดูตั้งใจดูนะครับผมเดี๋ยวพี่กดให้ดูนะครับชุดที่เราจะได้รับก็เป็นชุดมันชื่อชุดอะไรนะอยู่ตรงนี้ร้านค้าคู่ซี้นะครับผมล่างสุดเลยนะแป๊บหนึ่งนะครับผมโอ้ชุดใหม่มาด้วยสีม่วงสวยนะต้อนรับฮาโลวีนหรือเปล่าเนี่ยโหดูดีอัปเดตใหม่ก็มีประมาณนี้นะครับไม่ใช่พวกนี้นะนี่คือเป็นโทเค็นซ้ำนะสามารถแลกได้สำหรับสายฟรีนะครับผมแลกได้หมดเลยแต่สำหรับ <coughs> ร้านค้าคู่ซี้นะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมดูนะครับผมชุดก็จะเป็นชุดประมาณนี้เลยนี่เลยเห็นเปล่านี่เลยนะครับผมเนี่ยโคตรสวยบอกเลยและได้ฟรีถาวรด้วยนะครับผมทุกคนเลยวันตอนนี้พี่มีอยู่3โทเค็นนะครับบางคนงงเฮ้ยพี่เอามาจากไหนนะครับผมพี่จะบอกนะครับผมตั้งใจดู พี่ชอบชุดผู้ชายนะครับชุดผู้หญิงก็เป็นชุดไทยๆนะครับผมสวยมากเลยนะครับผมเนี่ยแลกฟรียกเซิร์ฟนะครับผมอัปเดต patch มาเนาะโอเคเดี๋ยวดูชุดผู้หญิงนิดนึงนะครับชุดผู้หญิงก็ประมาณนี้โอ้โหสวยปะสวยปะสวยปะโหสวยมากบอกเลยสวยมากไม่ต้องเสียเพชรเลยนะครับผมแลกได้แบบฟรีๆไปเลย3ชุดนะครับผม4ชุดดีมีชุดสีม่วงด้วยนะครับผมแล้วก็ชุดบูย่าด้วยนะ ประมาณนี้เลยนะครับชุดสีม่วงตรงนี้ก็คือเป็นชุดแบบว่าผู้เล่นใหม่ใช่ไหมแล้วก็ชุดบูย่าตรงนี้เลยนะครับผมได้ฟรีๆเลย ถ้าเกิดอยากรู้แล้วนะครับผมว่าทำยังไงครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยฝากแชร์คนละ1แชร์ด้วยได้ไหมครับผมขอคนละไลค์ด้วยนะโอเคโทเค็นตอนนี้มีอยู่3นะครับผมมาดูกันนะครับก่อนอื่นนะครับผมเรามี ID หลักอยู่แล้วใช่ไหมครับ ID ที่อยากได้นะครับผมก็คือ ID นี้ใช่ไหมประมาณนี้นะ ให้น้องไปสมัครนะครับผมสมัคร ID ใหม่นะครับผม ID ใหม่เลยแบบกิ๊กๆเลยนะครับผมแบบนี้นะครับผมสมัคร ID ใหม่บุ้มแป๊บนึงนะพี่สลับก่อนนะครับผมนี่คือ ID ใหม่นะครับดูทางด้าน ซ้ายขวาขวาบนนะครับผม14วันนี่คือผู้เล่นใหม่นะครับผมตัวนี้เลย ตัวนี้เลยนะครับผมก็คือสมัครเสร็จนะครับมันก็จะเป็นรูปหน้าตาอย่างเงี้ยถ้าเกิดกดเข้ามาเนี่ยคือเด็กใหม่นะครับคือสมัครใหม่ล่าสุดเลยให้สังเกตนะครับผมมันจะ มี ทางด้านของรูปเป็นคนเนี่ย2คนตรงนี้นะครับผมคือเป็น ID ที่สามารถเล่นคู่ซี้ได้นะครับผมโอเคแล้วเราก็มาดูนะครับผมสมมติ add เพื่อนกันเรียบร้อยแล้วมี ID ใหม่แล้วก็เปิดไว้อีกเครื่องนะครับThe Monkey X2 นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยมันจะมีรูปคนอยู่เห็นปะดูกดตรงดูประวัตินะครับผมก็คือกดเข้าไปเลยก็คือเราสามารถรับโทเค็นได้กับID นี้ก็คือคู่ซี้นะก็คือสอนเขาเล่นแหละแต่จริงๆก็คือสมัคร ID ใหม่มาปั๊มเล่นนะดีที่สุดนะครับผม นี่เลยแล้วก็คือโบนัสนะครับโบนัสของมันคืออะไรเมื่อเล่นคู่ซี้นะสมมติ ID ของน้องทำระบบลิงก์อยู่นะก็จะได้ชิ้นส่วนลิงก์นะครับผม 20% นะครับผมแล้วก็ชิ้นส่วนความทรงจำตัวละคร 20% แล้วก็ได้เหรียญโทเค็นคู่ซี้นะครับผมอีก นะครับผมโอ้โห ก็คุ้มเลยนะครับผมแค่สมัคร ID ใหม่แล้วก็มาปั๊มนะครับผมก็แค่ลงไปฆ่าตัวตายก็ได้นะครับผมหรือใครอยากเล่นอะไรก็สมัครให้น้องเล่นก็ได้นะครับผมก็เล่นกันทุกวันเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันทำยังไงต่อครับเล่นพี่จะลองเล่นโหมดใหญ่ก่อนนะครับผมจะได้กี่อันนะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยนะครับผมก็วิ่งไปวิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยู่ในนั้นแหละครับผมก็แต่พี่เป็นคนที่ชอบชนะนะครับผมก็เล่นให้ชนะโอเคมันก็มีบอทนั่นแหละคือโหมดธรรมดานะครับผมคือมันเล่นโหมดจัดอันดับไม่ได้เพราะว่า มันไม่มีเวลนะครับผมเวลมันเพิ่งเล่นเพิ่งมานะครับผมก็ประมาณนี้แหละพอจบเกมนะครับผมถ้าเกิดใครที่เชื่อมระบบลิงก์ตัวละครอยู่นะครับพี่บอกเลยว่าโคตรเอานะครับผมนี่เลยเห็นเปล่า ตรงนี้เลยนะครับผมก็จะได้มา1อันนะครับผมเห็นไหม1อันแล้วนะครับผมมาตาที่2คือจะเล่นโหมดอะไรก็ได้พี่ก็เล่นทุกโหมดนะโหมด 4v4 มั่งโหมด โหมดแบบใหญ่มั่งอะไรประมาณนี้ 4v4 นะครับผมก็กดเข้าไปนะครับผมก็ไปแบกเขามั่งอะไรมั่งก็ว่ากันไปนะ ก็ประมาณนี้เลยก็แค่ปั๊มอย่างนี้นะครับผม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งดูนี่ได้เท่าไหร่ตานี้ได้เท่าไหร่ ได้มาเอาไปแล้วเอาไปด้วยนะครับ The Monkey X2 นี่ครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมก็เอาไปเล่นด้วยแหละก็คือเหมือนปั๊มนะครับผมเอาไปเล่นด้วยแป๊บเดียวมันก็ได้นะครับผมได้กี่อันเลยตาที่2ตาที่2นะครับผมได้กี่อันได้อันเดียวอีกแล้วนะครับผมมันมี 3/3 2/3 ก็คือ อีกตาหนึ่งก็ตาสุดท้ายเล่นหมดอะไรก็ได้นะคือลงไปฆ่าตัวตายง่ายสุดนะครับได้วันละ3โทเค็นนะครับผมสรุปให้เลยนะ3โทเค็นเท่านั้นนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมก็หัวอรุณเน็ตหลุดเฉยก็ประมาณนี้ก็คือให้สังเกตสัญลักษณ์นะครับผมหรือแอดเข้ามาแล้วก็เล่นกันทุกวันเนี่ยไปฆ่าตัวตายนะครับใครที่อยากได้ชุดฟรีๆนะครับผมก็สอนปั๊มเลยสอนรับชุดแบบฟรีๆเลยนะครับผมง่ายๆกับคู่ซี้นะครับผมก็และมันดีตรงที่ถ้าเกิดเล่นด้วยกันนะครับผมสำหรับคนที่ทำระบบลิงก์เนี่ยมันจะได้เยอะมากเลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม โอ้ชิวๆเลยนะครับผมก็คือเล่นไปเลยวันละ3 30เป็น30ก็30โทเค็นแล้วนะครับผมก็โอ้โหบอกเลยนะครับผมแลกชุดถาวรฟรีๆเลยนี่โทเค็นตัวนี้เลยนะครับผมนี่เห็นปะ ตัวนี้นะครับผมบัดดี้คอยนะครับผมหรือโทเค็นคู่ซี้เนี่ยเพื่อนเพื่อนคู่ซี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมไปเล่นกันนะครับสมัคร ID ใหม่ขึ้นมาเลยนะครับผมตามที่พี่บอกเนาะโอเค <coughs> ง่ายๆเลยนะเอ้าเด้งหายไปไหนแล้วบัดดี้คอยบัดดี้คอยบัดดี้คอยนี่เลยนะครับ6เหรียญตัวนี้นะครับผมโหบอกเลยสามารถแลกชุดได้ตั้ง4ชุดนะครับผมสำหรับสายฟรีนะ คือเป็นชุดที่เสียเพชรนะครับผมแต่เขาเอามาให้แลกฟรีก็คือบัดดี้คอยนะครับผมก็คือเราสามารถ เล่นเนี่ยวันละ3อัน 3 อัน 30 เป็น 30 ก็ได้ชุดหนึ่งแล้วนะครับผมใครอยากได้อะไรก็แลกเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะโอเคชิวๆเลยนะครับผมโอ้โหดูดิ นี่เห็นเปล่าเดี๋ยวขอซื้อตรงนี้ก่อนนะครับผมซื้อเก็บไว้ซื้อเก็บไว้ซื้อเก็บไว้ทำไมครับผม <laughs> ซื้อเก็บไว้ก็ไปหมุนเล่นนะครับผมปั๊มทางด้านของเปอร์เซ็นต์ปืนด้วยนะครับผมโอเคไหม เห็นไหมเข้ามาก็มาดูสังเกตตรงนี้ก็คือตรงนี้สามารถแลกได้หมดเลยสำหรับสายฟรีนะครับผมโอเคแล้วน้องอยากได้ชุดไหนเม้นมาบอกพี่หน่อยนะสำหรับพี่นะครับผมอยากได้ชุดผู้ชายนะครับผมมันชื่อชุดแพ็คอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันก็สวยนะพี่ชอบนะคือเมื่อก่อนมันก็ดังนะชุดนี้นะครับผมโอ้โหบอกเลยโคตรเอาโคตรได้โคตรโดนนะครับผมนี่33โห3 11 13แล้วก็9โทเค็นได้ชุดผู้ชายนะครับผมส่วน Lucky Royale ก็อย่าลืมมาหมุนกันนะครับผมตรงนี้นะสวยมากกับดาวเสือดาวนะครับผม Go Royal นะครับผมมาหมุนไปเล่นๆเลยนะครับผมหมุนไม่ต้องซีเรียสนะครับผมก็บอกโอ้โหมหากาพย์แห่งความเกลือเอาซี่มหากาพย์แห่งความเกลือก็จริงนะครับผมแต่ถ้าเกิดเกลือครบ100วันนี่โอ้โหได้ถาวรเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะก็หมุนเล่นไปครับผมไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะครับผมอย่างน้อยเรายังมี skin ปืนเช่าครบ100วันได้ถาวรไปเลยนะครับผม และย้ำนะครับผมรีบทำก่อนนะเผื่อมีการเปลี่ยนแปลงนะสำหรับ ทางด้านของ บัดดี้คอยนะครับผมหรือ token เพื่อนซี้นั่นเองนะครับผมให้รีบทำไว้นะก็เดี๋ยวมันเปลี่ยนของหรือมันอุบัติเหตุหรือมันอะไรก็จะไม่ทันเอานะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นการลดราคาทางหน้าของไอ้ตู้เกลือทั้งหลายนะครับผมก็แล้วแต่เนาะเหลือ9วัน AK จะไปแล้วนะครับผมก็อย่าลืม ลองดูนะครับผมก็ใครที่อยากได้ชุดฟรีแฟชั่นเท่ๆนะครับผมก็ประมาณนี้เลยโอเคนี่เห็นไหมมาดูนะครับผมการปั๊มก็ปั๊มอย่างเงี้ยเปิดไปเลยไม่ต้องซีเรียสนะครับครบ100วันเช่าครบ100วันปุ๊บนะครับผมเราก็จะได้นะครับผมทางหน้าของ skin ปืนถาวรไปเลยนะครับผมนี่เห็นไหม 23% ก็คือ22วันนะครับผมครบ100วันก็คือ 100% ได้ปืนถาวรไปเลยโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมโอ้โหกดเข้ากดออกกดอยู่ไหนเนี่ย คู่หูไม่ใช่นี่คอลเลกชันอื่นๆนะครับผมกดเป็นทุกกล่องเนี่ยสำหรับคนที่มีกล่องดองๆเนี้ยดีเลยเปิดไปให้หมดเลยเปิดไปให้หมดเลยเปิดให้มันได้เปอร์เซ็นต์นะครับผมแบบพี่เนี่ยเปิดเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมมันก็ได้เองแหละโอเคไหมประมาณนี้เลยนะครับผมง่ายๆชิวๆส่วน การอัปเดตก็ไปลองดูกันนะครับผม map ใหญ่ก็สนุกสนานนะครับผมส่วนของฟรีพี่ก็บอกแล้วนะครับการปั๊ม token เพื่อนซี้หรือ บัดดี้คอยนะครับผมก็ง่ายๆสมัคร ID ใหม่ขึ้นมาเลยไม่ว่าจะเป็น Mail Pass หรือ สมัครกับตัวเครื่องหรือสมัคร Facebook ใหม่ก็ได้นะครับผมให้มันเป็นผู้เล่นใหม่นะครับเราก็จะสามารถปั๊มได้เลยนะครับผมปั๊มเลยนะปั๊มแบบสะเด็ดสะเด่าเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแชร์ลงกลุ่มให้พี่ด้วยก็ได้นะครับผมแชร์ขอคนละ1แชร์ก็ได้ส่งไปที่ไหนก็ได้นะครับผมอยากให้ทุกคนรู้นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะโอเค ประมาณนี้เลยนะครับ สุดยอดไปเลยนะครับผมก็ปั๊มไปเรื่อยพี่ก็ปั๊มไปอย่างเงี้ยแหละ <laughs> ก็จะมีปืนถาวรนะครับผมโอเคไหม ชิวๆนะครับผมโอเค ขั้นตอนที่1นะครับผมอย่าลืมไปสมัครนะครับ ID ใหม่มาเลย1 ID นะครับผมก็คือผู้เล่นใหม่นั่นแหละแล้วจะมีตาสัญลักษณ์บัดดี้คอยสัญลักษณ์รูปคน2คนซ้อนกันนะนั่นคือรหัสนั้นใช้ได้นะครับผมก็ทำการปั๊มเลยเล่นวันละ3ตานะครับได้3 coin ต่อวันนะโอเคไปแล้วนะครับผมเจอคลิปต่อไปขอให้ทุกคนได้ชุดเร็วๆนะครับผม